สวัสดีครับวันนี้ก็มีนัดเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาส่งมอบรถนะฮะก็มาอยู่ที่จังหวัดระยองเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวเชนให้ลูกค้าแนะนำตัวนะอันนี้พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ชื่อวรพล วงศ์ประเสริฐครับ
อันนี้พี่ออกรถรุ่นไหนครับ
4 ประตู Highlander ครับ
เป็นรุ่นเกรด LDA เนาะพี่เนาะ
สีขาว ครับ
อันนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
พนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทเนาะใช้คนค้ำไหมพี่
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ใช้ซื้อคนเดียวเนาะ
ครับ
ก็เจอเชนทางไหนอะครับ
เจอทางเฟซบุ๊กครับทาง
เจอทางเพจเนาะ
ครับ
ก็ฝากถึงพี่ๆที่จะออกรถกับเชนการดูแลและบริการของเชนเป็นไงบ้างครับ
โอ้โฮ ดีมากเลยครับ ใส่ใจลูกค้ามากเลยครับ
โอเคขอบคุณมาก
สอบถามได้หมด
ครับ
ครับ
ก็ไฟแนนซ์3 วันรู้ผลเลยเนาะ
รู้ผลครับ
แต่ต้องอยู่ที่รูปประวัติของเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับ
ครับ
ก็ก่อนอื่น ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดตามเพจเชนอีซูซุโรจนะยุทธยาด้วยนะครับหรือโทรที่เบอร์ 0897656343 นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เชนและพี่วรพลต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ <chuckles> <chuckles>